ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันวันนี้ผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง ตอนนี้เปิดบริการเติมเกม Ace Racer เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช้เพียงแค่ ID และชื่อตัวละครในเกมในการเติม รวดเร็วปลอดภัยมีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมง การันตีด้วยผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คน และมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งใน LINE และเว็บไซต์ Richman Shop
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม Ace Racer นะครับเกมนี้เนี่ยก็เพิ่งเปิดให้เราเล่นในเซิร์ฟ Global เมื่อวานที่ผ่านมาเองนะทุกคนเมื่อวานที่ผมไม่ได้ลงคลิปเนี่ยก็เพราะว่ามัวแต่มาเล่นเกมนี้อยู่นี่แหละนะทุกคนคือแบบติดมากๆนะครับโดยส่วนตัวแล้วใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆเนาะคือก็น่าจะติดตามผมมาเพราะเกม Speed Drifter นะทุกคนแต่ว่าด้วยความน่าเบื่อเนาะและก็อะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็เลยเลิกเล่นไปนะแต่ว่าพอเกมนี้มานะครับผมได้มาลองเล่นดูแล้วนะทุกคนคือแบบหลายๆอย่างมันคล้ายๆกันนะแต่ว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่า Speed Drifter นะทุกคนก็เลยทำให้แบบผมอยากกลับมาเล่นเกมแข่งรถอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้ก็เลยค่อนข้างติดมากๆและก็อยากจะทำคลิปของเกมนี้เก็บไว้ในช่องด้วยนะครับผมซึ่งคลิปแรกนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมารี ID กันก่อนเลยนะครับเผื่อใครที่อยากจะลองมาเล่นเนาะหรือว่าเพิ่งมาเล่นวันแรกๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาสอนรี ID ด้วยถามว่าทำไมต้องรี ID นะครับผมก็เพราะว่าเราต้องรีเอารถที่มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะครับผมเพื่อให้มันง่ายต่อการเล่นเนาะหรือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องรถเนี่ยเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องรีก็ได้แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะอยากจะรีเนาะเอารถที่มันดีๆหรือว่ารถที่เราชอบนะครับทุกคนและหลังจากรี ID เสร็จแล้วนะครับผมก็จะแนะนำให้ด้วยนะครับทุกคนว่ารถคันไหนที่เราควรจะรีเอานะเราควรจะรีเอารถคันไหนถึงจะดีที่สุดนะครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ในเรื่องกันดีกว่านะครับเกริ่นไปตั้งยาวแล้วนะก่อนที่เราจะไปรี ID เนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนเนาะว่ารถคันไหนที่ควรจะมีนะครับผมซึ่งในเรื่องของรถเนี่ยผมจะพูดยาวนิดนึงนะทุกคนถ้าเราอยากรู้วิธีรี ID เนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆกดข้ามไปได้เลยนะเดี๋ยวผมจะใส่จุดกดข้ามไว้ให้นะครับผมใครที่อยากจะดูแค่เรื่องของการรี ID เนี่ยก็สามารถกดข้ามไปได้เลยในช่วงหลังนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเลยนะไม่ใช่สายเติมนะฮะคนที่เป็นสายเติมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับคันที่ดีที่สุดนะผมใช้คำว่าคันที่ดีที่สุดเลยนะครับทุกคนก็คือคันนี้เลยนะครับ Rocket Fox นะครับซึ่งหน้าตามันอาจจะไม่ได้เท่เนาะไม่ได้โดนใจหลายๆคนนะครับแต่ว่าในเรื่องของการใช้งานนะและก็ในการเอาไปเล่นคันนี้เร็วแบบเร็วเร็วแบบโคตรๆ <laughs> คือไม่รู้จะใช้คำไหนดีนะครับคือมันเร็วมากนะครับทุกคนซึ่งถ้าเราไม่ได้เล่นแย่มากจนเกินไปนะครับคันนี้ยังไงก็ชนะเพราะว่าหนึ่งละมันเป็นรถสาย speed นะครับซึ่งรถสาย speed เนี่ยจะเป็นรถที่เน้นความเร็วอย่างเดียวนะครับเอาเร็วเข้าว่านะครับผมแล้วก็ skill ของคันนี้เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความเร็วในทางตรงนะครับผมเนี่ยนะครับมันจะพุ่งเป็น nitro แบบนี้ไปเลยนะครับกลายเป็นจรวดเนาะแล้วก็เร็วมากๆนะครับในระดับเดียวกันเนี่ยแทบจะไม่มีคันไหนสู้คันนี้ได้แล้วนะสำหรับสายฟรีนะครับและก็มันไม่ได้ควบคุมยากด้วยนะไม่ใช่ว่าเป็นสายความเร็วแล้วจะควบคุมยากอะไรนะทุกคนและส่วนใหญ่นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเนาะตั้งแต่ผมเล่นมานะตั้งแต่ rank Rookie นะครับจนถึง rank Elite เนี่ยผมเจอด่าน3ดาว4ดาว5ดาวเนี่ยน้อยมากๆนะส่วนใหญ่ที่เราเจอนะครับจะเป็นด่าน1ดาว2ดาว3ดาวบ้างนิดหน่อยนะครับผม ซึ่งด่าน1ดาวกับ2ดาวเนี่ยมันจะเป็นด่านที่ทางตรงเยอะและก็ต้องใช้ความเร็วเยอะนะครับผมฉะนั้นคันนี้ไปได้ทุกสนามนะสำหรับด่าน1ดาวถึง3ดาวด่าน4ดาวถึง5ดาวเนี่ยก็ใช้ได้ถ้าเกิดว่าเรามีฝีมือระดับหนึ่งนะครับผมก็ยังใช้คันนี้ตลอดเลยนะครับต่อให้เป็นด่าน4ดาว5ดาวก็ยังชนะมาเรื่อยๆนะครับผมและก็นอกจากเรื่องการใช้งานในเรื่องของความเร็วแล้วเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของการทำดาวของสนามนะครับมันจะมี Career Mode นะครับเนี่ยที่เราต้องมาเก็บดาวนะครับทุกคนแล้วก็ของรางวัลเนี่ยก็ดีมากๆมีลดระดับ Legendary ให้ด้วยเห็นไหมถ้าเกิดว่าเรา reroll ได้คันนี้ในช่วงแรกเนี่ยคือแนะนำว่าให้รีใหม่เลยเพราะว่ามันมีแจกในนี้ไงเนี่ยเราแค่มาเก็บดาวแล้วก็ได้คันนี้แล้วนะครับผมโอเคก็จบไปสำหรับคันแรกนะครับแล้วก็ทีนี้อันดับที่2รองลงมานะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขี้เกียจรีเนาะคันที่แนะนำนะครับผมที่ควรจะใช้เนาะก็คือ zen นะครับเนี่ยคันนี้สีม่วงๆเนี่ยคันนี้เนี่ยก็เร็วไม่แพ้กันนะครับมันจะสามารถล่องหนได้นะเวลากดใช้ skill นะครับซึ่งเราจะไม่ชนอะไรเลยนะครับและในระหว่างที่ล่องหนเนี่ยมันก็เพิ่มความเร็วให้เราด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าคันนี้มันจะค่อนข้างเล่นยากนะคันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่เก่งมากๆแล้วจริงๆนะคนที่มั่นใจว่าขับเข้าโค้งหรือว่า drift เข้าโค้งแล้วไม่ชนขอบนะครับผมถ้ามั่นใจนะว่าเราเล่นแล้วเราจะไม่ชนขอบเลยเนาะก็เล่นคันนี้ได้คันนี้ก็โหดไม่แพ้กันคนจีนก็ยังเล่นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับแล้วทีนี้คันที่3นะครับเป็นอันดับ3รองลงมาเนาะซึ่งได้มาก็ดีแต่แนะนำว่าไม่เอาก็ได้นะครับคือค่อยไปหาเก็บทีหลังก็ได้เนาะก็คือ Blade นะครับผมเนี่ย Blade คันนี้เนี่ยจะเป็นคันที่เหมาะสำหรับในการเล่นด่าน4ดาว5ดาวขึ้นไปนะครับหรือว่าด่านที่มันโค้งเยอะๆด่านที่มันยากๆนะครับทุกคนคือทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเราเล่นช่วงแรกๆเนี่ยจนถึง rank Elite หรือว่า rank ที่สูงขึ้นไปอีกเนี่ยมันยังไม่ค่อยเจอด่าน4ดาว5ดาวนะครับทุกคนฉะนั้นถ้าเป็นด่านทางตรงเนี่ยยังไงคันนี้ก็แพ้ Rocket Fox นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใน rank ที่สูงขึ้นไปแล้วก็ในช่วงที่เราเจอด่าน3ดาว4ดาว5ดาวเยอะๆเนี่ยคันนี้มันจะดีกว่าเพราะว่าอะไรนะครับทุกคนเพราะว่า skill ของคันนี้เนี่ยเวลากดใช้เนาะคันนี้มันจะบังคับ auto นะครับเนี่ยเหมือนในตัวอย่างเลยเนี่ยมันจะวิ่งไปเองโดยอัตโนมัติเวลาเข้าโค้งเข้าอะไรเนี่ยมันจะเข้าแบบไม่มีการ drift ไม่มีการเบรกอะไรทั้งนั้นนะครับผมมันทำให้เข้าโค้งได้เร็วนะครับในด่านที่โค้งเยอะๆซิกแซกซ้ายขวามีทางลัดอะไรเงี้ยคันนี้มันจะเข้าให้เราโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเล่นเองนะครับและมันก็เร็วมากๆด้วยในการกดใช้ skill เนาะมันเลยดีมากๆนะครับในพวกด่านสูงๆ4ดาว5ดาวโค้งเยอะๆนะครับผมโอเคก็หมดแล้วนะครับอันนี้คือ3คันนะที่แนะนำให้ reroll ให้ได้นะครับส่วนสาย support แล้วก็สายโจมตีเนี่ยผมไม่ได้เล่นเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็อาจจะให้คำแนะนำยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะอันนี้ก็ขอติดไว้ก่อนเดี๋ยวในอนาคตอาจจะมารีวิวให้ดูแต่ว่าในช่วงแรกอ่ะถ้าเราอยากจะชนะนะครับผมเล่นโซโล่อะไรอย่างนี้ยังไงสายความเร็วก็ดีกว่านะครับอันนี้คือผมพูดในเรื่องของสายเท่านั้นยังไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าคันไหนมันเหมาะกับขับในเมืองขับในสนามแข่งหรือว่าขับบนภูเขานะครับทุกคนอันนี้เดี๋ยวจะทำแยกคลิปให้ดูอีกทีนึงเนาะตอนนี้แนะนำเป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับผมแล้วก็ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่า เราไม่ได้อยากเป็นสายฟรีตลอดล่ะเราก็เป็นสายเติมด้วยนะครับถามว่าคันไหนที่ดีที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับผมกล้าพูดเลยนะทุกคนคันที่ดีที่สุดในเกมณตอนนี้ให้อันดับหนึ่งแบบไม่มีคันไหนเปรียบนะก็คือ Nissan GTR นั่นเองนะครับทุกคนเป็น GTR เนาะซึ่ง GTR ตอนนี้สามารถทำกิจกรรมเพื่อรับฟรีได้ทุกคนนะแต่ว่าจะใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะกว่าจะได้นะครับแต่ถ้าเรารีบอยากได้มาใช้เร็วๆเนี่ยสามารถเติมเงินเพื่อยัด quest ได้เลยนะครับทุกคนก็เอามาใช้ได้ทันทีเลยนะแต่ว่ามันก็จะค่อนข้างราคาสูงนิดนึงเนาะมากกว่า 5,000 บาทแน่นอนนะครับสำหรับ GTR และตอนนี้นะครับในเซิร์ฟจีนเนาะ GTR ก็ยังเป็นคันที่แรงมากๆเหมือนกันนะครับทุกคนอันนี้คือใช้ได้ยาวๆเลยเซิร์ฟจีนเขาก็ยังใช้กันอยู่นะสำหรับ GTR นะทีนี้ลองลงมานะครับผมก็คือ Excalibur นะครับExcalibur เนี่ยเป็นรถ Limited ที่มาให้เปิดในตู้นะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นตู้ที่เราต้องเติมเงินเนาะเพื่อเปิดให้ได้นะครับผมอันนี้ใครอยากจะรีก็ได้นะเล่นแรกๆเนี่ยมันจะมีแจกตั๋วฟรี10ใบนะครับทุกคนถ้าเราอยากจะรีเพื่อเปิดเอา Excalibur เนี่ยก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะเสียเวลานะโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันเสียเวลามากๆนะครับที่จะรีเพื่อมาเปิดเอา Excalibur ให้มันได้เนี่ยผมคิดว่าเป็นรีให้มันได้ Rocket Fox ดีกว่านะครับผมแล้วค่อยมาเปิดเอา Excalibur ที่หลังอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะแต่ถ้าเราจะเติมเนี่ยคันนี้เป็นอันดับ2รองจาก GTR นะครับผมที่ดีที่สุดณตอนนี้นะฮะโอเคครับก็จบไปแล้วเนาะสำหรับรถคันที่ผมแนะนำนะสำหรับการรี ID ครั้งแรกนะครับว่าเราควรจะเลือกคันไหนมาใช้นะทีนี้นะครับผมมาดูวิธีการรี ID กันนะหลังจากที่เราเข้าเกมมาครั้งแรกนะครับทุกคนมันก็จะมีให้เราล็อกอินใช่ไหมผมแนะนำนะครับว่าอย่าเพิ่งเชื่อมนะครับด้วย Google หรือว่า Facebook Twitter Line อะไรก็ตามอย่าเพิ่งเชื่อมบัญชีเนาะให้เราเลือกเป็นบัญชี guest ไปก่อนนะครับผมหลังจากที่เราได้รถตามที่เราต้องการเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยไปเชื่อมบัญชีด้วย Facebook ด้วย Google อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับคือมันสามารถไปเชื่อมทีหลังได้นะพอเราแต่งตัวละครอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยอยากจะเข้าไปดูวิธีการเล่นให้เขาฝึกให้นะครับผมก็เลือก Newbie Driver ไปนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเล่นเป็นแล้วเนาะผมก็จะเลือก Master ไปเลยนะครับก็คือเราจะข้าม Tutorial ไปเลยนะครับผมแล้วก็กด Confirm นะจากนั้นนะครับทุกคนก็จะมีให้เลือกรถนะครับผม3คันแรกนะ3คันนี้คันไหนที่แรงที่สุดนะครับผมเอาเรื่องของความแรงนะ BMW เร็วสุดแน่นอนใน3คันนี้นะครับฉะนั้นผมเลือกเป็น BMW ไปนะแล้วทีนี้นะครับผมมันก็จะมีแพ็ก Beginner ให้เราเลือกเนาะซึ่งแพ็กนี้นี่แหละนะครับเราสามารถรีได้นะครับผมเพื่อหารถที่เราต้องการเนาะแพ็กนี้นะครับผมเราสามารถสุ่มฟรีได้50ครั้งเลยนะครับสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้รถที่เราต้องการนะเราถึงกด confirm ไปเนาะอันนี้หลายๆคนพลาดนะแบบว่ากดเข้ามาสุ่มครั้งเดียวกด confirm ไปเลยนะครับผมมันก็พลาดเนาะผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งกด confirm นะให้เรากด reset ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอรถที่ต้องการนะซึ่งเราสามารถกดได้ทั้งหมด50ครั้งนะเนี่ยสังเกตไหมเมื่อกี้ผมกดไปครั้งหนึ่งเนาะมันก็เหลือ49นะครับผมอันนี้แนะนำว่ากด skip animation ไปเลยนะจะได้ไม่เสียเวลานะครับโอเคครับทุกคนบอกเลยว่า ID นี้โคตรเกลือเลยนะครับโคตรของโคตรจะเกลือเลยนะทุกคนกดมาจนเหลือ11ครั้งนะครับเพิ่งจะออกรถขอบส้มมาคันเดียวนะครับทุกคนแถมเป็นอีเทอร์ด้วยอีเทอร์เป็นรถ support นะฮะคือแบบโอ้โหเกลือจนไม่รู้จะเกลือยังไงแล้วนะฮะ ID นี้พอมันมาแบบนี้นะครับอันนี้สมมุตินะสมมุติว่าเพื่อนๆสุ่มได้ Rocket Fox หรือว่าได้ zen ได้ blade อะไรก็ตามนะครับแล้วมันยังเหลือรอบสุ่มอยู่ตรงนี้เนี่ยอีกตั้งหลายครั้งนะครับทุกคนเราอาจจะสุ่มเผื่อมันจะได้ รถขอบทองแบบนี้3คันพร้อมกันอะไรแบบนี้ไงให้เรากด save ไว้นะครับผมเราสามารถกด save ไว้ได้นะนี่นะครับกด save ไว้แบบนี้นะครับผมสมมติว่าเราสุ่มไปจนหมดแล้วมันยังไม่มีคันไหนที่มันดีเท่าที่แบบเราต้องการเลยเนาะเราก็สามารถกด confirm ได้เลยนะครับแล้วทีนี้มันก็จะมีไอที่เรา save ไว้เมื่อกี้เนี่ยให้เราเลือกนะครับผมอยู่ทางซ้ายมือนะเมื่อกี้ผมได้อีเทอร์มาใช่ไหมตรงนี้นะครับผม save ไว้ผมก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนทางขวามือของเราเนี่ยจะเป็นรอบสุ่มครั้งล่าสุดที่เราสุ่มได้นะในกรณีที่เราสุ่มต่อไปแล้วหมดแล้วเนี่ยมันมีแต่ของเกลือแบบนี้เห็นไหมถ้าเราจะกดเลือกไปเลยมันก็แบบเสียดายถูกไหมครับฉะนั้นนะครับผมถ้าเราได้รถที่เราต้องการแล้วได้ Rocket Fox แล้วก็กด save ไว้ก่อนเนาะถ้าเกิดว่ารอบมันยังไม่หมดนะแล้วทีนี้เราก็สุ่มต่อไปเรื่อยๆจนกว่าตรงนี้เนี่ยมันจะหมดได้เลยนะครับแล้วเราค่อยกด confirm แล้วก็เลือกเอาทีเดียวเนาะอันนี้บางคนเนี่ยไม่รู้แล้วก็ไม่กล้าลองนะครับกลัวจะทำผิดใช่ไหมก็บอกไว้นะครับผมจะได้แบบเป็นประโยชน์นะโอเคครับตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับเห็นไหมผมสุ่มไป50รอบไม่ได้รถที่ผมต้องการเลยนะไม่ได้ Rocket Fox เลยก็ไม่ได้คันดีๆให้เลือกด้วยซ้ำนะครับผมฉะนั้น ID นี้เนี่ยเราก็เตรียมรีใหม่ได้เลยเนาะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเราจะไปสุ่ม Excalibur ก่อนนะครับอันนี้กด confirm ไปนะครับแล้วก็เลือกเป็นที่เรา save ไว้เนาะก็คือเราจะได้อีเทอร์มานะครับเนี่ยกด select นะครับผมเพื่อเลือกโอเคทีนี้นะครับเราก็เข้ามากดรับของในกระเป๋าเนาะในซองจดหมายนะครับผมก็จะได้ชุดได้บัตรได้อะไรมานะครับแล้วทีนี้ก็กดเข้ามาใน store นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่ม Excalibur กันนะฟรี10 ครั้งแรกนะครับทุกคนแล้วก็จิ้ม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 ไปเลยนะครับ ทองมา 2 อัน Excalibur ออกนี้ดีเลยนะเนี่ยเรียบร้อยนะครับผมก็เกลือเนาะทอง 3 จุดนะแต่ว่าไม่ได้ลดเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็คือ ID เกลือเรียบร้อยนะครับผมคือลบทิ้งได้เลยนะครับผมหลังจากที่เราสุ่มทุกอย่างแล้วมันเกลือแบบนี้นะครับผมเราก็กดออกเกมได้เลยเดี๋ยวเราจะรีใหม่นะครับพอเราออกเกมมาแล้วนะครับทุกคนอันนี้ผมเล่นใน Emulator เนาะแต่ว่าคนที่เล่นในมือถือเนี่ยก็ใช้หลักการคล้ายๆกันได้นะครับทุกคนถึงมันจะไม่ได้เข้าจุดเหมือนกันแต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็ทำคล้ายๆกันนะทั้งในมือถือและก็ใน Emulator นะเราก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับผมแล้วก็เข้าไปในแอปการแจ้งเตือนนะอันนี้ผมเล่นใน LDPlayer นะครับทุกคนใน BlueStacks หรือว่าใน Nox Player ก็มีแบบนี้คล้ายๆกันนะจากนั้นให้เราเข้ามาที่ตัวเกม Ace Racer นะครับผมแล้วทีนี้ให้เพื่อนๆเลื่อนไปหาคำว่าที่จัดเก็บข้อมูลนะครับผมหรือว่าที่เก็บข้อมูลหรืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลภายในนะพอเราเข้ามานะครับมันจะมีคำว่าล้าง cache กับล้างที่จัดเก็บข้อมูลนะครับเราก็กดล้าง cache ไปก่อนเนาะจากนั้นก็กดล้างข้อมูลไปด้วยนะครับทุกคนนี่นะครับกดล้างข้อมูลไปแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องถอนการติดตั้งนะเดี๋ยวทีนี้ผมจะเข้าใหม่ให้ดูเนาะมันก็จะเริ่มใหม่ทุกอย่างเลยนะครับผมแต่ก็เหมือนเดิมนะครับในหน้าล็อกอินเราอย่าเพิ่งล็อกอินด้วยเฟซหรือว่าไปเชื่อมกับอะไรเนาะเราเลือกเป็นบัญชี guest ไปก่อนนะฮะจากนั้นก็เหมือนเดิมเลยนะทุกคนเราก็มาเลือกรถเนาะซึ่งผมก็จะเลือกคันเดิมนั่นแหละ BMW นะฮะโอเคครับพอเราเลือกรถเสร็จแล้วเนาะมันก็จะกลับเข้ามาหน้านี้เหมือนเดิมเห็นไหมครับเราก็สามารถมาสุ่มใหม่ได้แล้วนะนี่นะครับเป็น50ครั้งแรกที่ เราสามารถสุ่มได้นั่นเองนะครับเห็นไหมกลับมา 50 ครั้งแล้วนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ลบข้อมูลนะครับอาจจะลบแค่ cache อย่างเดียวอะไรแบบนี้เนี่ยมันจะเข้าไป ID เดิมนะคือมันก็จะสุ่ม 50 ครั้งใหม่แบบนี้ไม่ได้เนาะฉะนั้นอย่าลืมลบ cache แล้วก็ลบข้อมูลออกด้วยนะครับแค่นี้เราก็จะสามารถ re ID ใหม่ได้แล้วนั่นเองนะครับผมเราก็สุ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าจะเจอรถที่เราต้องการเนาะหรือจะเอา Rocket Fox ตามที่ผมแนะนำก็ได้นะครับโอเคครับทุกคนนี่นะครับผม ID นี้ไม่เกลือครับสุ่มมา 8 รอบนะฮะทุกคนได้เรียบร้อยแล้ว Rocket Fox เห็นไหมออกแล้วนะครับทุกคนนี่แสดงว่า ID นี้สามารถเล่นได้แล้วนั่นเองนะครับกด save ไปเลยนะ save ไปก่อนเนาะเพราะว่าเหลืออีกตั้ง 40 รอบเนี่ยมันมีโอกาสที่เราสุ่มไปแล้วมันจะมี Rocket Fox แล้วก็มีคันอื่นด้วยถูกไหมฉะนั้นเรา save ไว้ก่อนนะครับ save ไว้ก่อนอย่าเพิ่งกด confirm เนาะแล้วทีนี้เราก็รีไปต่อเลยนะครับผม reset ไปต่อสุ่มไปต่อนะโอเคครับผมตอนนี้ Zen ก็ออกมาอีกคันแล้วนะครับทุกคน ID นี้คือแบบโคตรดีนะมันน่าจะออกมาคู่กันแต่ว่าออกมาแบบนี้เราก็ต้องเลือกเนาะว่าเราจะเอา Zen หรือว่าเอาRocket Fox นะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วผมเอา Rocket Fox เนาะอันนี้เดี๋ยวก็รีใหม่ไปได้เลยนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลืออีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ Blade ก็ออกพอดีนะครับทุกคนซึ่ง ID นี้เนี่ยออกทั้ง 3 คันเลยที่ผมแนะนำนะคือแบบดีมากๆนะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายเนาะไม่ออกนะครับผมเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ผมสุ่มไปทั้งหมดเมื่อกี้นะครับผม Rocket Fox เนี่ยออกแค่รอบเดียวเท่านั้นแต่ว่าเราก็จะเอาคันนี้แหละผมก็จะเลือกเป็น Rocket Fox ไปนะครับเรียบร้อยนะครับทุกคนนี่แค่นี้เราก็ได้รถโหดๆมาใช้แล้วนะครับผมรับรองว่าใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการ re ID ของเกม Ace Racer นะและก็รถที่ดีที่สุดที่แนะนำนะครับผมให้เพื่อนๆมือใหม่หรือว่าผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยที่ควรจะรีหาให้ได้นะครับผมซึ่งถ้ารีได้มาเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆเลยก็สามารถอัพรถใช้ได้ยาวๆเลยนะครับผมไม่ต้องมาเสียดายทรัพยากรทีหลังนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คนด้วยบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยากจะได้คันที่ผมแนะนำไปนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคันไหนก็เลือกคันนั้นเลยก็ได้นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่สไตล์ของแต่ละคนด้วยเนาะแต่ละคนก็มีความชอบไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็แค่ให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละกันนะถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆก็จะได้เข้ามาดูได้ทันทีเลยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ